เย้ และตอนนี้นะคะ channel ของเราก็ 10,000 subscribe แล้วค่ะ อะ คือ แพรวตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าเราจะไม่ฉลอง เพราะว่าขนมที่ตั้งใจซื้อมาแจกเพื่อนๆจากทริปเกาหลีอะค่ะ แพรวกินไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ค่ะ เรานะคะก้าวเข้าสู่นะคะ 20,000 subscribe แล้วค่ะเพื่อนๆ และแพรวนะคะก็จะขอทำการฉลอง 20,000 subscribe ค่ะ ที่แพรวบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าแพรวจะไปซื้อของขวัญ 3 ชิ้นนะคะ ที่มินิโซนะคะ ที่มาเปิดที่เมกะบางนานะคะ ใกล้บ้านแพรวค่ะ แพรวก็จะซื้อของขวัญมา 3 ชิ้น แล้วก็สุ่มผู้โชคดีนะคะ ที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าชอบอะไรชอบคลิปไหนนะคะ ใน channel ของแพรวค่ะ ซึ่งของรางวัลนะคะก็จะมี นี่ค่ะ ใครที่ไปเที่ยวบ่อยๆจะรู้นะคะ ว่าบางทีเนี่ยช้อนส้อมสำคัญมาก เวลาที่เราแบบซื้ออะไรปุ๊บแล้วอยากกินปั๊บค่ะ ช้อนส้อมค่ะ น่ารักมาก คือรางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลที่ 2 นะคะเผื่อน้องๆนะคะที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ก็เป็นขาตั้งกล้องแบบนี้ค่ะ เอาไว้ถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ แล้วแพรวไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าใช้ไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะคะ และรางวัลที่ 3 ค่ะ คือเวลาไปท่องเที่ยวนะคะ ก็ ต้องมีกรรไกรตัดเล็บไว้ค่ะ เพราะว่าเล็บนี่มันเป็นอวัยวะพิเศษนะคะ คือ อยู่ดีๆมันก็ยาวขึ้นมาแบบวันนี้ไม่รู้ว่ามันยาวพรุ่งนี้ยาวเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพรวก็เลยซื้อเป็นนี่ค่ะ ชุดกรรไกรตัดเล็บค่ะ นี่ค่ะ มีทุกแบบเลยนะคะ จะแงะจะตัดยังไงก็ได้ค่ะ ลายฟลามิงโก้สุดน่ารัก เป็นกล่องเหล็กหนักด้วยนะคะ ก็ถ้าใครที่อยากได้ 3 รางวัลนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ข้างล่างนะคะ ว่าชอบอะไรช่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค และเพื่อเป็นการฉลอง 20,000 subscribe นะคะ แพรวจะทำสิ่งที่ อะไรอะ ที่อะไรไม่รู้ค่ะ รู้แค่ว่าแพรวจะทำการเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ แพรวจะเปลี่ยนชื่อ Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะมันเป็น Channel เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว แล้วแพรวจะเปลี่ยนเป็นชื่อ Channel PraewDay ค่ะ เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว หายไปแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม จะมุ่งแค่กินอย่างเดียวใช่ไหม ต้องขอบอกนะคะว่าเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยนะคะจะเอาชื่อช่องอะมาเป็นรายการนะคะ รายการที่เป็นแบบโปรเจกต์หนึ่งนะคะ ในช่องของเรา ซึ่งคลิปท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าแพรวไปเที่ยวที่ไหนนะคะ มีไลฟ์สด มีลงรูปสดนะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook ได้เลยค่ะ Facebook ก็ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะคะ PraewDay ค่ะ ซึ่งเปลี่ยนชื่อไปแล้วจากเป็นนิสัยได้เที่ยวเป็น PraewDay นะคะ ไม่รู้ว่า Facebook จะเปลี่ยนให้เรียบร้อยหรือยังค่ะ PraewDay นะคะก็ P R A E ย้ำ A E นะคะ PraewDay PraewDay อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะคะ ปุ่มนี้เลย หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้ค่ะ วงกลมตรงนี้ค่ะ หรือจะดูคลิปวิดีโออื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ